ในคลิปนี้จะสอนการ retouch การใส่ฟิลเตอร์ การลบพื้นหลังให้กับวิดีโอ การใส่เอฟเฟกต์และใส่ transition ค่ะ เริ่มต้นนำคลิปวิดีโอตัวนี้เข้ามาในแอปนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะไป retouch หน้านางแบบกันนะคะ เราไปแต่งหน้ากัน โดยคลิกที่วิดีโอจากนั้นเลื่อนค่ะ มาที่คำว่า retouch เลือกใบหน้า กด Make Up ค่ะ แล้วเลือก Make Up ที่ต้องการ จากนั้นกดตกลงค่ะ จะได้ Make Up แบบนี้นะคะ หน้านางแบบ ทีนี้เราจะสับคลิปนี้ให้เป็น 3 ช็อตค่ะ คือเราจะทำเป็นแยกเป็นใส่ฟิลเตอร์ด้วยใส่ลบพื้นหลังด้วยนะคะ เราจะแบ่งเป็น 3 ช่วงคือถึงตรงนี้และเราก็สับคลิปเลยค่ะ โดยการกดที่แบ่งแยก จากนั้นค่ะ ต่อมาการช่วงที่หันหน้าไปตรงนี้นะคะ ก็สับอีกหนึ่งทีค่ะ จะแบ่งออกเป็น 3 คลิปนะคะ แบบนี้ ตัวแรกนะคะ เราจะไม่ได้ใส่อะไร ยังไม่ใส่อะไร ตัวที่2นะคะ เราจะใส่ transition ก็คือการเปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยนของไปในฉากต่อไปค่ะ เลือก transition ที่ต้องการนะคะ ปรับความช้าความเร็วได้ตรงข้างล่างตรงนี้แล้วกดตกลง เมื่อเราใส่ transition แล้วนะคะ สัญลักษณ์จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ทีนี้เราจะมาใส่ฟิลเตอร์ให้กับภาพของเราค่ะ กดไปที่ คลิปช่วงที่2ของเรา จากนั้นเลื่อนค่ะ เลื่อนหาคำว่าฟิลเตอร์นะคะ ฟิลเตอร์ จากนั้นเลือกฟิลเตอร์ที่ต้องการเลยค่ะ กดตกลงค่ะ ทีนี้การเปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยน ตัวที่3เนี่ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้มันลบพื้นหลังนะคะ ลบพื้นหลังแล้วเอาภาพพื้นหลังอย่างอื่นมาใส่แทนนะคะ ให้กดที่ คลิปช่วงที่3 จากนั้นค่ะ เลื่อน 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 หาคำว่าลบ BG ค่ะ กดเข้าไป แล้วลบออกอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้นะคะ เวลาเราส่งออกวิดีโอนะคะ ก็อาจจะส่งออกไม่ได้ ก็จะให้เราเสียตังค์นะคะ ในฟังก์ชันนี้ เสร็จแล้วกดตกลงค่ะ ทีนี้ก็จะเห็นว่าลบพื้นหลังออกให้เราอย่างรวดเร็วเลย ทีนี้เราจะไปสร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะคะ สร้างภาพซ้อนนะคะ เพื่อที่จะเอาพื้นหลังอย่างอื่นมาใส่ กดที่ภาพซ้อน เพิ่ม overlay ไปเอาภาพพื้นหลังนะคะแบบนี้ค่ะมาใส่ แทรกเข้าไปเพิ่มเข้าไป ถ้าตัววิดีโอมันเล็กนะคะเราก็ขยายนะคะ ขยายให้มันเต็มจอแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะจะเห็นว่าไฟล์ที่เรานำเข้ามาใหม่เนี่ยมันโดนทับนางแบบไปแล้วนะคะเราก็จะคลิกที่ layer ด้านบนนะคะ layer แบบของเราเลื่อนค่ะหาฟังก์ชันนี้นะคะหา feature นี้ที่ชื่อว่า Overlay ค่ะกด1ครั้งค่ะ ทีนี้แบบของเราก็จะไปอยู่ข้างหลัง พื้นหลังนะคะถ้าเกินมาก็สามารถแบ่งแยกนะคะสับออกไปเลยแล้วก็ลบทิ้งไปค่ะเราจะได้อยู่3ส่วนเดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ ใส่ transition เปลี่ยนฟิลเตอร์ เปลี่ยนฉากหลัง โอเค ทีนี้ถ้าต้องการใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัววิดีโอนะคะก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะโดยคลิกที่ตัววิดีโอนะคะจากนั้นค่ะเลือกเอฟเฟกต์ค่ะ เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอ นะคะก็จะมีตัว ประมาณนี้ กด ถูก ต้องก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ หรือตรงนี้อยากสับอีกนะคะสับไปอีกก็ได้ค่ะกดแบ่งแยกอีกครั้งหนึ่งนะคะจากนั้นนะคะตัวนี้ก็ จะเพิ่มเป็นเอฟเฟกต์ตัวที่2เป็นเอฟเฟกต์ร่างกายค่ะกดไปเลย ลองดูค่ะว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ ได้เอฟเฟกต์ที่ถูกใจแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะทีนี้เรามาลองเล่นดูค่ะทั้งหมดเลย ลบพื้นหลัง โอเค